ขึ้นตามนี้มานะฮะเซียนมากจังหวะนี้เรียนรู้มาเยอะโอเคเพื่อนเคลียร์ไปเลยผมมาทีหลังแล้วก็ bomber oh my god 3 2 1แล้วก็ เรียบร้อยนะฮะมาแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะกลับมาอยู่กันใน Guts and Blackpowder เช่นเคยนะโดยวันนี้นะฮะผมจะมาทำการรีวิวอาวุธที่แพงที่สุดในเกมนี้การอย่างเจ้าของ Pike นะฮะหรือว่าหอกกันเองนะซึ่งเป็นอาวุธที่ค่อนข้างเก่งพอสมควรเลยนะฮะก็มาเริ่มกันเลยนะหลักการง่ายของอาวุธนี้นะฮะคือมันทำ damage รอบละ50นะแล้วก็มีระยะที่ไกลมากก็คือตีซอมบี้2ที่ตายนะฮะโดยระยะที่ค่อนข้างไกลนะแต่ว่าอาวุธนี้นะฮะมันมีเทคนิคหนึ่งในการใช้นะทำให้มันแบบมันโหดขึ้นอ่ะก็คือการเล่นในโหมด APS นะฮะแล้วก็ เดี๋ยวเราเอาเพื่อนมาก่อน เราให้มันโดดลงมานะฮะ เนี่ย ไม่โดนว่ะเดี๋ยว <laughs> ผมจะทำการแทงหัวซอมบี้ซะหน่อย <laughs> มันไม่โดน ไปที่อื่นบ้างนะฮะก็เพื่อนเรากำลังทำภารกิจอยู่นะและตอนนี้ นักร้องเราโดนไปแล้วโอเคแทงไปเมื่อกี้แทงไม่โดนหัวนะฮะถ้าเกิดโดนหัวมันจะแบบ one shot ได้นะอันนี้ผมไม่รู้พูดไปหรือยังนะแต่ว่าอาวุธนี้เนี่ยมีราคาถึงนี่ 1,000 francs เลยนะในร้านค้าของเกมนี้ซึ่งมันก็ใช้เวลาฟาร์มมาทั้งนานนะฮะก็คือเล่นประมาณ20ตานะในด่านที่ยากสุดอะถึงคุณจะแบบสามารถได้มันมาได้อะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันนะฮะเพื่อนเรากำลังจะแบบยิงปืนใหญ่ในนี้ใช่ไหมก็คือต้องแบบทำลายกรงนะฮะซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครเอากระสุนมาเลยนะกระสุนอยู่ไหนเนี่ย ไปหากระสุนกันนะฮะต้องถือแบบถือไปด้วยนะ <laughs> เผื่อว่าซอมบี้มาซึ่งไปนี่นะฮะข้อเสียมันเนี่ยคือมันวิ่งช้านะเวลาถือก็คือถ้าเกิดเป็นอาวุธอย่างอื่นแบบดาบพวกนี้นะฮะคุณจะแทบไม่เสีย speed การวิ่งเลยนะตอนถือ โอเค ผมเจอไม้โหลดกระสุนแล้ว ผมขายแค่กระสุนมันอยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้เกิดการสู้กับซอมบี้เล็กน้อยนะฮะเอาละฟันไปเรียบร้อย สรุปกระสุนอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ไม่มีใครคิดจะหากระสุนเลยเหรอ เดี๋ยวนะ อ๋อในนี้ใส่กระสุนเข้าไปแล้วเหลือแค่โหลดเอาละผม ชักเข้าไปเลยนะแล้วก็ทำการยิงเลย ไฟเรียบร้อย เอา shovel กันนะฮะเอา shovel ไปแบบขุดหิมะเพื่อทำการทำทางหนีนะไปเลยเพื่อนๆเดี๋ยวเราคุ้มกันเพื่อนเองเราต้องใช้ไปแหละ อาวุธที่ดีที่สุดในการโซโล่เพราะว่าระยะไกลมากโดนจับยากเนี่ย โคตรไกลเลยอะเมื่อกี้ไปกันนะฮะเอา shovel ไปขุดหิมะกันนะแต่ว่าผมคงไม่ต้องขุดหรอกผมน่าจะต้องป้องกันเพื่อนมากกว่าเนี่ยมันเริ่มมาแล้วซอมบี้นะฮะให้เพื่อนขุดไปนะผมแบบแทงไม่โดน <laughs> มันแบบมันยืน stack กันอยู่อะผมมองไม่เห็นอ่ะแทงขามันนะฮะ แล้วก็แทงตรงนี้เรียบร้อย ข้างหลังนี้มันก็มาว่ะต้องคุ้มกันเพื่อนให้ได้เราเป็นหอกนะฮะทำให้เราแทงไวมากเลยนะเพราะฉะนั้นก็สามารถช่วยเพื่อนได้ดีพอสมควรแทงนี้ไปอาจจะแบบนัวเนียเล็กน้อยนะฮะตรงนี้ละแทงนี้ไปผมไม่มีเวลาแทงหัวแล้วไม่มีเวลาเล็งแล้วเอาแค่ให้มันโดนตัวก็พอเดี๋ยวให้เพื่อนจัดการเอง มันมีซอมบี้ขวาหรือเปล่าวะเนี่ยเหมือนผมเห็นแล้วคนนี้ไปแล้วนะฮะเอามี runner มาด้วยเดี๋ยวถอยก่อนเพื่อนรีบขุดดิ <laughs> ยังนานเลยอ่ะกว่าจะขุดเสร็จ ผมแทงไอ้ข้างบนนี้ก่อนเอาละแทงไม่โดน <laughs> มันวุ่นวายมากมองไม่เห็นโอเคตรงนี้ไม่โดนหัวอีก เอาละเรียบร้อยตรงนี้ โอเคขุดเสร็จแล้วนะฮะไปตามหากุญแจกันนะโอ้กว่าจะหลุดได้เกือบตายเอาละผมคุ้มกันหลังเพื่อนแล้วกันนะ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อน help help me โอ้ยประมาทไปนิดนึงติดเชื้อแล้วตอนนี้มีหลวงพ่อไหมเนี่ยแถวนี้ ถ้าไม่มีหลวงพ่อผมตายนะ ช่างมันก่อนแล้วกันเอาไปนว่า เพื่อนคนนู้นไปแล้ว <laughs> เห็นเพื่อนคนนึงโดนจับอยู่เพื่อนช่วยทันไหมเนี่ยเมื่อกี้ไม่รู้ แทงอันนี้ก่อนเรียบร้อย เอาละ ไปต่อกันนะฮะ คนนี้ใช่หลวงพ่อไหมเนี่ยใช่คนนี้หลวงพ่อหลวงพ่อช่วยผมด้วยผมโดนกัดเบสผมทีเดี๋ยวผมช่วย reload หลวงพ่อ หรือว่าพี่แกไม่ใช่หลวงพ่อวะเดี๋ยวโอเค ใช่ใช่ใช่พี่แกเป็นหลวงพ่อนะฮะ โอเคพี่แกเป็นเลสผมแล้วผมหายติดเชื้อแล้วมา ช่วยกัน reload นะฮะผมต้องใช้แบบ cluster นี่หว่าผมลืมไปหยิบผิดเมื่อกี้เอาละโหลดแล้วใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราปืนใหญ่ยิงซอมบี้นะช่างเรื่อง ไอ้นั่นไปก่อนช่างเรื่องหอกก่อนนะฮะเราต้องทำการใช้ปืนใหญ่ก่อนนะรอบนี้เอาละ เอา swap มา ปูลำกล้อง ผมลืมวิธีโหลดปืนใหญ่นะไม่ค่อยได้ใช้เอาละแล้วก็โหลด cluster เข้าไป swap เข้าไป โอเค reload พร้อมยิง เล็งแม่นๆแล้วก็ยิงไปเรียบร้อย โอเค เขาให้เรายิงปืนใหญ่นี้ใช่ไหมบอกว่า take this cannon แสดงว่าใช่ เดี๋ยวมันเล็งยากอะมือถือมันไม่ยอมลงมา โอ้ยไม่โดน <laughs> เดี๋ยวขอโทษหลวงพ่อ <laughs> มันยิงยากเอาละปืนนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวผมมายิงปืนนี้ก่อนเอาหลวงพ่อเราไปแล้วนะฮะเดี๋ยวสะพานตายหมดแล้วผมยังไม่ทันทำอะไรเลยเอาหลวงพ่อเราโดนจับไปแล้วนะฮะเดี๋ยว สถานการณ์สุดยอดมากแป๊บหนึ่งหลวงพ่อใจเย็น โอเคเอานี้ยิงไปหลวงพ่อตายไหมเนี่ยผมว่าหลวงพ่อเราตายโอเคมันจบแล้วนะทุกคน ตอนแรกมาไม่สวยเลยว่ะมันแบบว่ามันไม่ค่อยจะมีใครช่วยยิงปืนใหญ่แล้ว bomber มันมาแล้วเดี๋ยวผมต้องเดเจียงนะฮะเดเจียงเข้ามันไก่โอเค headshot เมื่อกี้แล้วก็หลบนะฮะโอ้ยระเบิด โอ้โนเรียบร้อย โอเคมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะเมื่อกี้อาจจะแบบวุ่นวายไปนิดนึงนะก็สรุปนะฮะคือไออาวุธที่ผมจะรีวิวในวันนี้เนี่ยอย่าง Pike นะฮะมันเป็นอาวุธราคา 1,000 francs นะซึ่งเวลาคุณซื้อมานะฮะคุณก็สามารถกด equip ได้เลยนะแล้วก็มันจะมาแทนตัวของ musket นะฮะใน class line infantry นะเวลาคุณเลือกเป็น line infantry ได้แบบใส่ไอหอกอันนี้มาเนี่ยเวลาคุณเกิดมานะฮะคุณจะมาพร้อมหอกแทนที่จะเป็นปืนนะก็จะมาคู่กับดาบอะไรประมาณนั้นนะเอาล่ะตอนนี้เพื่อนเรานะฮะกำลังไปที่จุดเกิดนะแล้วเราก็เรียบร้อยนะฮะเกิดแล้วตอนนี้วุ่นวายมากแป๊บหนึ่ง ข้างนอกนี้โอ้เกิดระเบิดอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว โอเค ทุกอย่างโอเคแล้วนะฮะ เมื่อกี้เกิดอะไรตุ้มตามเต็มไปหมดเลยเอาละไปต่อกันนะฮะ แล้วก็มีตัวระเบิดมาว่ะแป๊บหนึ่งถอยก่อนถอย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 เมื่อกี้ฟางมันกั้นผมไว้โอ้โหถอยขนาดนี้เลือดยังลดอีกเหรอช่างมาแล้วกันนะฮะมาต่อกันโอ้ย bomber มาอีกแล้ว ถอยต่อถอยยาวจังหวะนี้เอาละเรียบร้อยผมช่วยเขาไม่ได้ <laughs> ผมต้องถอยก่อนเอาชีวิตรอด Survival แล้วมันมาอีกแล้วโอ้โหเยอะเหลือเกินเนี่ย3ตัวแล้วโอ้โหเบิ่มไปอีกแล้วนะฮะไปต่อกันมีหมอไหมเนี่ยผมแบบอาการหนักมากเลยอะ หมออย่าฮิวนี่เลยหมอถ้าเกิดฮิวเนี่ยจะตายได้เพราะมันไล่หลังเรามาอยู่ไปต่อกันนะฮะตรงนี้ โอเคตรงนี้ยังโอเคอยู่เอาละทำการแทงไปไม่มีอะไร ตอนแรกนึกว่ามี ไปต่อกันนะฮะโอเค ระเบิดมาอีกแล้วถอยก่อน <laughs> PTSD แล้วเกิน <laughs> มากันเยอะมาก โอเคมีหมอจะฮิวผมนะเดี๋ยวหมอเดินเร็วเหลือเกิน โอเคขอบคุณหมอเอาล่ะแล้วก็ได้เวลาสนุกแล้วนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราจะต้องถ่วงเวลาเพื่อให้NPC ตัวหนึ่งนะฮะเอาแพลตฟอร์มขึ้นมาให้เรานะเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้บวกรัวๆนะฮะโอเคมาแล้วได้เวลานะฮะแทงหัวตึงๆไม่โดน <laughs> เล็งไม่โดนเลยโอเคโดนละโดนละโดนละโอเคค่อยๆมันแบบมันยืน stack กันแล้วมันมองยากมากเลยเอาละตีไปนะฮะไม่มี sapper ใช่ไหมเนี่ยทำไม sapper มันแบบมันเหลือช่องว่างตรงกลางแบบนี้วะ ช่างมันแล้วกันนะแทงต่อแทงแบบไม่สนลูกใคร ตรงนี้แทงเข้าไปแทงหัวตึงๆตรงนี้ไม่โดน มุมนี้กว่ามุมนี้ดูง่ายกว่าเยอะเอาละ แทงไปนะฮะแทงเราเป็นหอกเราระยะไกลมากเรายืนข้างหลังเพื่อนได้โอเค บาทหลวงเขาใช้ crucifix นะ ถ่วงเวลาให้เราได้ดีมากจัดการให้หมดจัดการไปทำไมผมรู้สึกว่าผมแทงไม่ค่อยโดนเลยเนี่ยมันรู้สึก lag เหลือเกิน สงสัยจะเป็นเซิร์ฟ USA เอาแล้วเพื่อนเราโดนไปแล้วเดี๋ยวผมเข้าไปช่วยเพื่อนไม่ได้ มันขวางผมอยู่เรียบร้อยตายไหมเนี่ยน่าจะตาย โหเซิร์ฟ ping มากนะ <laughs> เดี๋ยวทำไมมัน ping ขนาดนี้วะเนี่ยตอนนี้ผมพยายามเล็งแบบเล็งสูงๆไว้นะเวลานั้นมันจะได้แบบมันจะได้โดนหัวมีตัวไฟมาแป๊บนึง <laughs> ตัวไฟมันสลายต่อแล้วเอาละแล้วก็ NPC ดึงแพลตฟอร์มขึ้นมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเวลาไปขึ้นแพลตฟอร์มกันเนี่ยขึ้นมาเลย NPC เราและ NPC ก็จะตายแล้วใช่ไหมดูนะฮะเขาทำหน้าตาแบบน่าสงสารมากโอเคเริ่มลงมานะฮะแล้วซอมบี้ก็จะนี่มาแล้วมาแล้วข้างซ้ายนะฮะเรียบร้อยตุยใครจะไม่เสียสละแทนเขาเนี่ย ผมไม่ขึ้นนะผมแบบ เน้นเอาเงินถ้าเกิดเราตายเราจะไม่ได้เงินสักบาทนะ เพื่อนเราขึ้นไปแล้วนะฮะเพื่อนเราแบบใจกล้ามากเอาละลงได้เลยแล้วก็เตรียมตั้งรับเป็นครั้งสุดท้ายผมขอเช็ค ping หน่อยเดี๋ยวว่าผม ping เท่าไหร่ผมรู้สึก lag มากเลยโอ้โห600นะฮะเดี๋ยวรอบหน้าเปลี่ยนเซิร์ฟไหมเนี่ย แล้วเพื่อนเราก็พยายามโดดลงมานะฮะแล้วก็ขาหักไปแล้วนะแล้วก็ตรงนี้ Charger เรียบร้อย ผมเคลียร์ละหอกนี่คือแบบจัดการ Charger ดีมากนะครับเพราะว่ามันไกลมากนะเนี่ยคือแบบ ประมาณนี้นะ hitbox มันอะโคตรไกลเลยตอนนี้เรือใกล้มาแล้วนะฮะแต่ว่าซอมบี้ก็มาเยอะเช่นกันนะน่าจะทันอยู่แหละเพราะว่า Sapper เราแบบตั้งโล่ได้ดีพอสมควรนะมันมาอีกแล้วตอนนี้ จัดการไปก่อนหลวงพ่อ <laughs> เมื่อกี้หลวงพ่อโดนเอาแล้วหลวงพ่อรีบโดดขึ้นเรือหลวงพ่อตายไปแล้วผมโดดแล้วนะจังหวะนี้แล้วก็ฮอกนะฮะช่วยเพื่อนตอนขึ้นเรือได้ดีมากนะเพราะว่ามันไกลเราสามารถแทงช่วยได้เอาแล้วเพื่อนโดนขวานฟันใช่ไหมนะเมื่อกี้ <laughs> มีเสียงอ๋อไม่ใช่โดน Charger นะฮะเราช่วยเขาไม่ได้นะพี่แกแบบเดินช้าเกินเอาละเรียบร้อย GG easy you have escaped โอ้เดี๋ยวใครมันระเบิดตายไปกับรถเข็นวะน่ะโอเคนะฮะกลับมาอีกรอบนึงนะซึ่งตอนนี้ผมย้ายเซิร์ฟมาแล้วเป็นเซิร์ฟสิงคโปร์นะฮะลื่นขึ้นเยอะเลยนะได้เวลาไปทำแนวป้องกันกันแล้วกันนะฮะก็เป็นด่านแบบด่านที่เราเคยเจอในคลิปที่แล้วนะก็คือเราเนี่ยจะต้องป้องกันซอมบี้ที่จุดนี้นะเพื่อรอใครสักคนหนึ่งมาระเบิดประตูใหญ่โน้นนะแล้วใครมันรีบไปสั่นนาฬิกาวะนะคือถ้าเกิดสั่นนาฬิกาซอมบี้มันจะมาเลยนะเอาเป็นว่า เดี๋ยวเวลาละ ตัวนี้นัวเนียมากนะฮะแล้วก็ช่วยเพื่อนหน่อยนะ แล้วก็ตรงนี้ มากันเยอะว่ะเดี๋ยวถอยก่อนคนนี้ Charger โอเค จัดการแล้วก็ตรงนี้มันซอมบี้มันวิ่งไล่ตามมันลึกมากจัดการมันแล้วก็ตรงนี้แทงหัวไม่โดน แทงไม่เคยโดนเลยตอนนอกรอบนี่คือแทงโดนบ่อยเหลือเกินโดนทีเดียวโอ้ตายเลยนะเอาละแทงทันเมื่อกี้มันวิ่งมาเร็วมากเอาละแทงนู้นแทงนี้ต่อเรียบร้อยโดนหัวหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าแทงไปก่อนตรงนี้ Charger oh my god ระเบิดโอ้ Charger มาอีกแล้ว โอเค เพื่อนช่วยเราได้นะแล้วก็ตรงนี้ แทงรัวๆแทงอย่างเมามัน แทง ขวานโอเค <laughs> ผมจะฟันขวานเมื่อกี้แต่ว่าโดนแบบโดน runner เฉยโดน Charger เอาละดีละ แทงต่อไปโดนหัวไม่โดนโอเคโดนตรงนี้ oh my god มือลั่น <laughs> เผลอไปแทง bomber แต่ว่าเราอยู่หลังโล่พอดีนะฮะไม่สาหัสมากนะ <laughs> มันก็สาหัสแหละโอ้เละนะฮะจังหวะนี้แนวหน้าแต่ว่าสปิริตในการสู้ยังอยู่นะเราจะสู้ต่อไปไม่ถอยหรอก เอาละเพลงเริ่มมาแล้วนะฮะ แสดงว่าใกล้มาแล้วไอ้คนที่จะเปิดประตูเอาละตรงนี้แทง เข้าไปโดนหัว เล็งแม่นๆ โอ้ bomber มาอีกแล้ว bomber โอเคมีคนระเบิดประตูแล้วนะฮะได้เวลาสู่อิสรภาพ อันไกลโพ้นไม่ใช่นั่นมาสู่ความเวิงว้างเอาละมารีบเลย let's go ไปเพื่อนๆ วิ่งตาม Sapper นะฮะแล้วชีวิตจะดีขึ้นนะ <laughs> ให้ Sapper ล่อให้ ไม่เป็นไรนะฮะบาทหลวงเราช่วยนะแล้วก็ไปต่อเรียบร้อย รอด เอาละแล้วก็กลับมาในด่านเจ้ากรรมนายเวรของเราอีกรอบหนึ่งนะฮะอย่างเซบาสเตียนสักอย่างนะซึ่งซอมบี้มาเยอะมากนู้นหลวงพ่อโอเคหลวงพ่อถือ crucifix แต่ว่าหลวงพ่อไม่ใช้นะฮะเอาเป็นว่าได้เวลาต่อสู้แล้วโอเคแทงไปไม่โดนเมื่อกี้เพื่อนแทงโดนแล้วตรงนี้รีบไประวังโดน bomber นะเพื่อนโอเคไม่มี bomber นะแถวนี้เราล่าเริงเลยเรียบร้อยแทง จบจังหวะนี้มองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นนะเรียกได้ว่าเดินตามเพื่อนไปก็พอเอาละเดินตามกันไปแล้วก็ ซูมหัวดีกว่าให้มันเห็นชัดขึ้น ตรงนี้มี bomber โอเค เรียบร้อยเราต้องแบบเราเป็นสายบูนะฮะแต่ว่าต้องบูให้ถูกเวลานะไม่งั้นเราจะตายตายเพราะ bomber นี่แหละไม่ได้ตายเพราะอะไรหรอก เนี่ย bomber มาอีกแล้วโอ้ ใครมันยิง bomber วะน่ะเพื่อนเกือบตายเลยผมปิด name tag อยู่นะให้จอมันลดน้อยลงอ่ะมันก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นชื่อคนมากโอเค เรียบร้อยเมื่อกี้ พี่ โอเค <laughs> ไม่มีใครที่จะจัดการพี่แกเลยฮะ ผมแทงทะลุเข้าไปตรงนี้แล้วกันนะฮะก็เผื่อจะมีซอมบี้อยู่นะผมก็แทงทะลุได้มันจะได้สร้าง damage แต่ไม่มีมั้งไม่ได้ยินเสียงเลยเอาเป็นว่าแทงช่วยข้างในนี้ช่วยแบบ 300% แล้วก็ข้างล่างนี้น่าจะมีระเบิดโอเคมีระเบิดจริงด้วยแล้วก็บึ้มบั้มนะฮะแล้วก็ตรงนี้ Charger ไม่โดน <laughs> มันวิ่งแบบมันวิ่งวนมั่วเลยอะเอาไม้ plank มาต่อนี้ต่อสะพานไป ด่วนๆด่วนๆด่วนๆโอเคต่อไปแล้วไป ถือไปเรียบร้อยไปพร้อมใจพร้อมเราทำได้โอเค โอเคเพื่อเราจะใช้ crucifix กันพวก runner ที่จะมาในอีกแป๊บหนึ่งนะฮะโอเค crucifix เริ่มแล้วแต่ว่า bomber มันมาเยอะมากเลยว่ะผมทำอะไรไม่ได้อ๋อเรียบร้อยเพื่อนโดน bomber ตรงนี้ล่ะระวังนะเพื่อน โอเค แล้วหลวงพ่อเคลียร์ไหมเนี่ยตรงนี้หลวงพ่อไม่ค่อยเคลียร์นะฮะ runner มาแล้วโอเคแทงไปก่อนแทงเข้าไปเรียบร้อยนี่คือ จุดได้เปรียบของหอกนะฮะคือมันแบบกัน runner ได้ดีมากนะเพราะว่าระยะมันไกลเอาละ ลงมากันคือมันระยะไกลแบบแทง runner สบายๆอ่ะแต่ว่าอย่าไปแทงแบบอย่าไปแทง bomber แล้วกันนะถ้าเกิดไม่ได้มี sapper คอยตั้งโล่ขวางให้อ่ะไม่งั้น one shot นะฮะโดนระเบิดนัดเดียวไปเลยนะ เอาละมันมาอีกแล้ว bomber เยอะเหลือเกินเนี่ยช่วงนี้เรียบร้อยตายไหม ผมไม่เห็นเลือดเพื่อนนะช่างมันแล้วกันเอาเป็นว่าแทงหัวไปแล้วกันนะฮะ เรียบร้อยเราเป็นแบบสายบูโอเคเกือบไม่ทันเมื่อกี้ ช่วยเพื่อนได้โอเค ไม่โดนอีกแล้ว ขวานก็มาดิครับโอ้ my god เดี๋ยวไม่ใช่ว่าผมระยะไกลกว่าขวานเหรอโดนเฉยหมอโอเคผมช่วยอย่างนี้ก่อน ว่าแต่รู้สึกเหมือนจะไม่มีหมอใช่ไหมเนี่ยมีแต่หลวงพ่อไม่เห็นจะมีใครแบบ แต่งชุดที่คล้ายหมอเลยแสดงว่า <laughs> เราต้องบูด้วย HP แค่นี้สินะ มานะฮะ แทงไป เมื่อกี้ซอมบี้มันตกลงไปข้างล่างได้ไงไม่รู้นะแล้วก็ชาร์จผมไม่กล้าชาร์จมากนะเพราะว่า ผมอาจจะโดนตีตายได้แค่นี้แหละ แล้วก็ตรงนี้แทงหัวโดนละ โอ้โหโดนเต็มๆเมื่อกี้โอ้แล้วหมายก็ <laughs> เดี๋ยวจู่ๆมันก็เดินข้ามมาเฉยโอเคหมอจะฮิวผมนะฮะ เดี๋ยวรอหมอกลับมาก่อนแล้วทำไมหมอมันมาช้าจังเนี่ยหมอไปทำอะไรมาแต่เราขี้เกียจรอหมอนะฮะเราบู๊ไปก่อนนะ <laughs> ไม่น่าจะทันถ้าเกิดรอหมอเพื่อนอาจจะตายก่อนเอาละช่วยๆกันคนละไม้คนละมือมาอีกแล้วเจ้ากรรมนายเวรเราแล้วก็ไฟมานะฮะเพื่อนถอยเร็วไม่มีแบบไม่มีถังน้ำโอเคมันจะโดนไฟหนึ่งคนแต่ว่าเพื่อนมีถังน้ำคนหนึ่งนะช่วยกันสาดไฟแล้วก็ตรงนี้โอเคเราแทงไกลมากตรงนี้ มันเริ่มดันมาแล้วว่ะเดี๋ยวต้องถอยละผมเลือดน้อยเอาละมันฟันไปแล้วไอ้นี่เรียบร้อยแทง แล้วก็ไปต่อ รัวๆมัน ASMR เสียงซอมบี้ตาย โอเคหมอจะฮิวผมนะฮะเดี๋ยวถอยก่อนโอเค แล้วหมอ bandage หมดละ <laughs> ฮิวผมได้แค่นี้ไม่เป็นไร ต่อกันปุ๊บไม่โดนหัวโอเคโดนหัวมันจะมี runner มาไหม ถ้าเกิด runner จับเพื่อนผมจะช่วยไม่มี ทุกอย่างเคลียร์นะฮะ ข้างบนไม่ค่อยเคลียร์นะเอาเป็นว่าเราวิ่งก่อนดีกว่าไหม มันมี runner มาวะแต่ว่าเพื่อนถอยหมดแล้วถ้าเพื่อนถอยผมก็ถอยนะฮะผมอยู่ไม่ได้ ถอยลงมาก่อนแล้วก็เรียบร้อย ได้อยู่ได้อยู่ ระวังนะเพื่อนระวังเพื่อนมันยิง bomber <laughs> ถ้าเกิดยิง bomber ตอนนี้กำลังล่อ bomber อยู่นี่คือตายเลยนะ มันมาอีกแล้ว แทงนี่ก่อน เพื่อนล่อหน่อยโอเค bomber บึ้มไปละเนี่ยเพื่อนมันชอบยิง bomber อะ <laughs> เวลานั้นเพื่อนเราเกือบตายตลอดเลยคนที่มันพยายามจะไปล่อ bomber อะเพราะเพื่อนมันไปยิง bomber ทำให้มันบึ้มทันทีอะเนี่ยแบบเนี้ย จริงจัง gaming นะฮะจังหวะนี้โอเคหอกมาแล้ว skill หอกนะฮะได้เวลาชาร์จ Charger Gaming เวลาหอกมันชาร์จคือเราไม่ต้องกดตีก็ได้นะเพราะว่าแค่เราเดินผ่านเนี่ยมันก็โดน damage นะแบบว่าสมจริงอะเอาละแทงช่วยคนนี้โอ้ผมว่าหมอไม่น่ารอดละ <laughs> หมอโดนไฟนานเกินโอเครอดรอดรอดมันมีคนมีถังน้ำอยู่ ผมไม่ได้ซื้อถังน้ำมานะโอเคแล้วก็โอ้โหหลบไม่ทันเอาละได้เวลาไปต่อตามช่วงตึกกันนะฮะเดี๋ยวหลบนี้ก่อน จัดการซอมบี้ก่อนต้องระวังมากตอนนี้ ผมอาจจะตุยได้ เดี๋ยวค่อยไปฮิวกับหมอทีหลังผมต้องบู๊ก่อนตอนนี้ โอเค ต้องหลบดีๆถ้าเกิดโดนตีนัดเดียวผมตายแน่ โอเคเรียบร้อยไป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 อย่าเพิ่งฮิวหมอมันจะตามหลังมาแล้วขึ้นตามนี้มานะฮะเซียนมากจังหวะนี้เรียนรู้มาเยอะโอเคเพื่อนเคลียร์ไปเลยผมมาทีหลังแล้วก็ bomber oh my god เดี๋ยว jump scare เฉยแต่ไม่เป็นไรนะฮะจุดเกิดเราอีกนิดเดียวเองนะเกิดตรงนี้เองเพื่อนแค่แบบมาอีกนิดเดียวก็ผมก็เกิดไอ้เนี่ยตรงเนี้ย มาดูกันนะฮะว่าผมจะได้ไต่หาจุดเกิดไหมนะ โอเคเกิดแล้วได้เวลา มันจะมี bomber มาโอเคหลบได้แล้วก็ตรงนี้มันน่าจะมี bomber เดินผ่านคือเพื่อนเราต้องออกไปตรงนี้นะฮะผมแทงรอเลยดักรอเผื่อจะมี bomber เดินผ่าน ไม่มีใช่ไหม โอเคมี <laughs> นี่เสียงระเบิด <laughs> ผมแทงแบบแทงข้ามกำแพงนะฮะโดน bomber ด้วยเอาละไปต่อกัน โอ้ยตกใจหมดนึกว่าไม่ใช่ bomber นะเมื่อกี้เอาละแทงข้ามไม่นี่ไปนะฮะข้ามประตูไปนะให้มันโดนซอมบี้เรียบร้อยหอกระยะไกลมากได้เปรียบ ตรงนี้แทงไปไม่โดน โอเค runner โอเค bomber มาอีกแล้วว่ะ <laughs> bomber เยอะมากเลยโอเคใครตายอยู่แล้วนะปิวรัวๆนะฮะจังหวะนี้เป็นเกมจำลองการบินนะนี่ไม่ใช่เกมแบบซอมบี้นี่คือเกมเครื่องบินนี่คือเกมเรียบร้อย เดี๋ยว จัดการขวานก่อน oh my god บาทหลวงตายไปแล้ว <laughs> oh no เอาละเรียบร้อยนะฮะเราเข้าไปล้วงลึกมากเลยนะเหมือนเดิมนะฮะคือ ป้องกันนะแล้วก็รอ NPC เนี่ยดึงแพลตฟอร์มขึ้นมาให้เราลงไปนะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูหน้าตา NPC กันนะฮะ นี่แรลลี่ หรือตัวอะไรไม่รู้ เป็น NPC ที่แบบ MVP มาก โชคดีนะเพื่อนผมไปแล้วไปแนวหน้าต่อนะฮะได้เวลาบู๊ตึงหวังว่ารอบนี้เราจะไม่แตกพ่ายแบบรอบที่แล้ว ผมมาแล้วเฮ้ยแล้วไม่มีใครมาช่วยป้องกันเลยเหรอเดี๋ยวทุกคนขึ้นมาหมดเลยเนี่ยนะ จังหวะนี้นะฮะหอกโซโล่ มันมี runner มาวะ ผมว่าผมต้องถอยแล้วเพื่อนเพื่อนทำไมทิ้งผมแบบนี้อ่ะเพื่อนมาช่วยผมหน่อย เอาเละนะฮะจังหวะนี้ไม่มี sapper ไม่มีใครช่วยเลย เอาโอ้ผมโดนจับ ต้องช่วยบาทหลวงหน่อย บาทหลวงแล้วแบบ <laughs> เราโอ้โห kung fu fighting มากทำไมหอกมาโดนจับบ่อยกว่าบาทหลวงวะเนี่ยค่อนข้างเละมากนะฮะจังหวะนี้ หลวงพ่อ เอาไง ผม cover หลังหลวงพ่ออยู่ ตรงนู้นเละไปแล้วนะฮะมีสองแนวป้องกันนะแนวแรกเหมือนจะแตกไปแล้วและแนวนี้ก็ไม่เหลือเหมือนกัน แทงไปโอเค ต้องถอยแล้วล่ะหลวงพ่อมันเยอะเกินละ มี runner มาใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้เหมือนมีไม่น่ามี แทงไปก่อนโอเคมีปืนใหญ่มาช่วยอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้จู่ๆมันก็ตาย โอเคใช่ปืนใหญ่ช่วย แล้วก็ตรงนี้ ต้องยื้อให้ได้นานที่สุด คือ sapper ไปไหนไม่รู้ และทุกคนก็ทิ้งแนวป้องกันหมดเลย ต้องแบบ kung fu fighting นะฮะจังหวะนี้ The Last Battle เอาละสู้สู้ถึงที่สุด oh my god ขวานมาไม่เห็น และตรงนี้ขวานมันล้วงแบบล้วงปืนใหญ่เราเดี๋ยวมาเรามาคุ้มกันปืนใหญ่ก่อน ไม่ต้องคุ้มกันแล้วนะฮะตรงนี้ก็แย่เหมือนกันนะ ต้องช่วยก่อน โอเค runner มาแล้วช่วยแบบช่วยเพื่อนจาก runner ได้เพราะว่าเราหอกไกลนะเอาละพยายาม reload ปืนให้ได้รีบรีบ reload ผมแบบ <laughs> ผมช่วยไม่ทันละเละมากตอนนี้เอาละฟันเข้าไปแทงเข้าไป แทง แทงยิงตึง แทงอีก oh my god โดนจับอีกแล้วเอาละขึ้นแพลตฟอร์มจังหวะนี้ ต้องแบบคุ้มกันทางให้คนขึ้นไปเสียสละตัวเองด้วยนะ ไม่งั้นเราจะตายกันหมด ที่รู้ผมแทงแบบนี้ก่อนนี่ฮะนี่คือการทำ damage ที่ตึงมากนะก็คือแทงที่เดิมเดี๋ยวมันก็ตายเองให้มันเดินเข้ามา แล้วเราก็จะแทงแทงต่อไป แทง แทง เพื่อนขึ้นไปได้ไหมน่ะ เหมือนเพื่อนจะขึ้นไม่ได้มันแบบมันลุมเพื่อนเยอะมากโอเค runner เพื่อนไหวไหมเพื่อนมันจะไม่ไหวนะ medic สองคนช่วยกันโอเคบาทหลวงช่วยด้วยเอาละเรียบร้อยนะฮะลงได้ลงได้ไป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  อ๋อแล้วผมขาหักเฉยปกติมันต้องไม่ขาหักดิเรียบร้อยนะฮะ GG ไปชื่อผมเลยเพื่อน <laughs> มันจบแล้ว เอือก แต่จังหวะนี้คนที่แบบเสียสละเหมือนจะไม่ค่อยเสียสละสักเท่าไหร่นะคือ แบบว่าแคมป์เกิดซอมบี้ gaming นะฮะจังหวะนี้ดูหมอแบบหมอสอง music หนึ่งเรียกได้ว่านี่ไม่ใช่การเสียสละนะฮะนี่คือการเอาชีวิตรอดแบบ smart มากๆนะ smart ไว้ข้างล่างอีกอะ <laughs> ข้างล่างคือแบบเจอซอมบี้360องศานะฮะแต่ตรงนี้เนี่ยคือเจอซอมบี้แค่จุดเดียวค่อนข้างที่แบบเมามันมากแคมป์เกิดรัวๆและสุดท้ายเพื่อนเราก็ รอดนะฮะและไอ้คนข้างบนก็รอดเหมือนกันนะถ้าเกิดเรือมันออกทันอะทันก่อนแบบคนข้างบนตายอะ เนี่ยเรียบร้อยนะฮะรอดแต่ผมไม่รอดเพราะว่าผมรีบโดดเกิน <laughs> ศพผมยังนอนอยู่นี่อยู่เลยอะ <laughs> ศพตายอนาถมาก โอเคก็เป็นประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับ Pike หรือว่าหอกในวันนี้นะก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ค่อนข้างเก่งสมกับราคานะฮะราคาก็แพงมากนะ 1,000 อ่ะก็คือถ้าเกิดคุณแบบอยากจะเอานะฮะน่าต้องเล่นประมาณ10ชั่วโมงอย่างต่ำนะถ้าเกิดทีมคุณไม่แบบไม่โปรจริงๆอ่ะแต่ข้อเสียของมันนะฮะคือมันก็ไม่ได้โซโล่แบบไม่ได้โซโล่เก่งขนาดนั้นนะเพราะว่ามันมาแทนปืนอ่ะทำให้คนที่ใช้หอกนะฮะจะไม่สามารถยิงปืนได้อีกเลยนะถ้าเกิดแบบจำเป็นต้องใช้ปืนก็คือแบบไม่มีทางอ่ะต้องใช้นี่อย่างเดียวอ่ะมันก็จะลำบากนิดนึงถ้าเกิดแบบคุณไม่ได้มีทีมที่ทีมเวิร์กมากพอนะแต่ในฐานะอาวุธระยะใกล้นะฮะมันก็ถือว่าโหดแหละนะเอาล่ะก็สำหรับหอกในวันนี้นะฮะก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะวันนี้ผมแบบอัดยาวมากเพราะว่ามัน fail หลายรอบนะอากาศมันร้อนอ่ะแล้วแบบเครื่องมันร้อนแล้วแบบเสียงดีลง delay เยอะมากจนแบบต้องอัดใหม่รัวๆนะฮะเอาเป็นว่า สำหรับวันนี้ประมาณนี้นะฮะบ๊ายบาย